วันนี้เวลา 10:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ายโสณบัณฑิตตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายโสณบัณฑิตซึ่งเป็นหน่วยทหารในสังกัดกองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 เริ่มดำเนินโครงการเมื่อปี 2561 และขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยทหารในโครงการทหารพันธุ์ดีของกองทัพบกเมื่อปี 2564 ปัจจุบันมีพื้นที่ดำเนินงาน 60 ไร่ มีความถนัดในด้านการปลูกผักปลอดภัยใช้เมล็ดพันธุ์พระราชทานที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริของมูลนิธิชัยพัฒนาผลิตขึ้นสามารถพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ขยายผลสู่โรงเรียนและชุมชนได้แล้วที่เห็นผลสำเร็จคือโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยที่โรงเรียนปายวิทยาคารอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านโป่งขาวอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นักเรียนสามารถทำการเกษตรได้อย่างถูกวิธีมีผักปลอดภัยบริโภคส่วนกำลังพลที่ปลดประจำการไปแล้วสามารถนำความรู้กลับไปทำการเกษตรสร้างรายได้เดือนละ 8,000 บาทหน่วยงานหลักที่ร่วมดำเนินโครงการได้แก่กรมพัฒนาที่ดินช่วยปรับปรุงบำรุงดินให้เหมาะสมกับพื้นที่ปลูกหญ้าแฝกลดการพังทลายของดินริมสระเก็บน้ำปลูกปอเทืองช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินและใช้สั่งข้าวโพดคลุมดินช่วยให้ดินชุ่มชื้นเพื่อเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีกรมชลประทานช่วยพัฒนาแหล่งน้ำปรับปรุงฝายที่ใช้งานมาตั้งแต่ปี 2528 ให้กระจายน้ำให้กับพื้นที่ของเกษตรของโครงการและพื้นที่ข้างเคียงกว่า 80 ไร่ให้ได้รับประโยชน์ถึงทั่วถึงด้านการส่งเสริมอาชีพมีกรมปศุสัตว์ช่วยถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเลี้ยงสัตว์การจัดการฟาร์มการสุขาภิบาลตรวจโรคการทำวัคซีนป้องกันโรครวมถึงติดตามดูแลสุขภาพของสัตว์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์ไก่ดำสตูลและแม่พันธุ์ไก่ดำสตูลเพื่อพระราชทานแก่กรมการสัตว์ทหารบกนำไปเลี้ยงที่โรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดนครนายกและพระราชทานให้กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 นำไปเลี้ยงที่ค่ายสมันตรัฐบุรินทร์จังหวัดสตูลไก่ดำสตูลเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองเลี้ยงง่ายทนต่อโรคและสภาพแวดล้อมได้ดี นอกจากนี้ยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ในอนาคต พร้อมกันนี้พระราชทานอุปกรณ์การฟักไข่ที่กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายให้ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อช่วยเพื่อนค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกเพื่อนำไปเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ไก่พันธุ์พื้นเมืองและพระราชทานพ่อพันธุ์ไก่ดำนครไทยแม่พันธุ์ไก่ดำนครไทยและลูกไก่ให้โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายโสณบัณฑิตเพื่อเพาะขยายพันธุ์ต่อไป เวลา 13:06 น.ประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสระน้ำค่ายโสณบัณฑิตที่ทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดาจำนวน 690 ตัวลงในสระน้ำและประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนลิ้นจี่กองร้อยอาวุธเบาที่ 1 กองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 โดยระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทรงรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านต่างๆอาทิการเลี้ยงเป็ดบาบารี่มีพื้นที่ 3 งานเพื่อเป็นฐานการเรียนรู้ให้กับกำลังพลและบุคคลที่สนใจและแจกจ่ายให้แก่กำลังพลนำไปเลี้ยงประกอบอาชีพหลังจากการปลดประจำการไปแล้วปัจจุบันจำหน่ายเป็นเป็ดเนื้อและไข่แก่ประชาชน การผลิตน้ำส้มควันไม้และผลิตปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองจากกิ่งไม้และจากเศษวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ของหน่วยการปลูกผักปลอดภัยที่ได้เมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานที่ผลิตโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริของมูลนิธิชัยพัฒนาอาทิผักเชียงดาโหระพาพริกขี้หนูลับแลและกระเพราและมีมะเขือเปราะเจ้าพระยาผลไม้ได้แก่ทุเรียนพันหมอนทองและมูซังคิงส่วนการเลี้ยงกบภูเขาหรือขีดแลวพบอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงในเขตพื้นที่ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพาะเลี้ยงเนื่องจากใกล้สูญพันธุ์ให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาศึกษาโดยเป็นกบที่ชาวบ้านนิยมบริโภคโดยเป็นการสร้างระบบนิเวศให้เหมาะสมในการเลี้ยงกบภูเขาจะต้องสร้างระบบนิเวศลำธารเลียนแบบในสภาพป่าธรรมชาติให้มีความชุ่มชื้นเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยและการขยายพันธุ์ โอกาสนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์ โอกาสนี้อธิบดีกรมประมงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายกบภูเขาจำนวน 70 ตัว โดยเป็นพ่อพันธุ์ 35 ตัว และแม่พันธุ์ 35 ตัว เพื่อพระราชทานแก่โครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายโสณบัณฑิต เพื่อเพาะขยายพันธุ์ต่อไป เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสวนลิ้นจี่ กองร้อยอาวุธเบาที่ 1 กองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 ทรงพระดำเนินไปยังลานอเนกประสงค์ พระราชทานถุงของขวัญแก่ผู้แทนทหารและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประกอบด้วยกองกำลังนเรศวร หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 และกองพันสัตว์ต่าง กรมการสัตว์ทหารบก และพระราชทานพระราชวโรกาส ให้ผู้แทนนักศึกษา หลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 5 สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายไก่พันธุ์ไฮไลน์สีน้ำตาลจำนวน 100 ตัว ซึ่งได้พระราชทานแก่ผู้อำนวยการ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านโป่งขาว กศน.กัลยาณิวัฒนา รวมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบโครงการทหารพันธุ์ดี โอกาสนี้มีพระราชดำรัสกับทหารพันธุ์ดีค่ายโสณบัณฑิต
คนเราไม่ว่าจะ เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่โตแค่ไหน ถ้า ยังอยู่ยังสติปัญญาดี ก็ต้องศึกษา เรื่อยๆไป คือพยายามรักษาร่างกายให้แข็งแรงให้อยู่ได้นานๆ ขณะที่อยู่นานๆนี่ก็มีสิ่งท้าทาย คือมีสิ่งในโลกนี้มีของใหม่ๆมาเรื่อย เราก็ต้องศึกษาเพื่อให้อยู่ได้แล้วอาศัยสิ่งใหม่ๆเหล่านั้นทำให้เรา เจริญและ มีความเข้มแข็งอยู่ได้ดีขึ้น มีมิตรที่ดี แล้วก็ เราก็จะ ประสบความสำเร็จขอให้ ทุกคนประสบความสำเร็จ